เอาผลิตผล มะม่วงหาวมะนาวโห่ โอ้ ดกก็ดก สวย โอ้ย อยู่หลังบ้านมา ออกผลแล้วก็ชื่นใจ มาอยู่บ้านมาชมข้างหลังบ้าน <laughs> หน้าบ้านข้างบ้านก็ มาเด้อ ตะคงตะไคร้ ปลูกไว้กิน มะนาวก็ได้กินทั้งปี ออกลูกอีกแล้วเนี่ย ลูกเล็ก มะม่วงก็ได้กินทั้งปี โอ้ มีแต่ลูกงามๆ เดี๋ยวจะไปฝากเด้อ คนกรุงเทพฯ สวยทุกต้นเลย แท็กซี่ก็จอดอยู่นี่แหละ เออ
เอามาคิดเงินก่อน เอามาใส่ถุง ไอ้ว่ามีแต่ตา
อ้าว ทุกคนได้กินหมดแล้ว น้องก็เพิ่งไปไถนามาด้วย นี่แหละบ้านก็ได้ สวนก็อยู่ข้างๆ บ้านนี่แหละ มะม่วง เนี่ย น้องมาไถไร่ เนี่ยที่นอนไก่แจ้ ต้นมะขามหน้าบ้านนี่แหละ ขึ้นแล้ว โน่นน่ะ ขึ้นกันเต็มเลย นอนอยู่โน่น ไก่